เบสบิเกิล ว่าทำไม
เบียร์ตอนนี้ย่าทำอะไรอยู่อะ
ก่อเตา
ก่อเตานะกำลังจะตั้ง marshmallow ใช่ไหมเตาย่าง
เขาเรียกอะไรนะจิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่ม นี่ไง marshmallow เบียร์อยู่นี่ว้า ยำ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 อุ้ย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 ล่วงเลยอ่ะไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรค่ะเอาใหม่เอาใหม่ยังไม่ย่างเลยอ่ะกินแล้วเหรอ
หิว
หิวเหรอ เบียร์ระวังเบียร์ระวังย่าทำไฟติดแล้วนะ เนี่ย ทำอะไรในเต็นท์น่ะ ฮะ เอ้ยเบียร์ไปไหนอ่ะ โอ้ยยกขาด้วยเก่งจังเลย โอ้ยระวังโดนย่า ไหนเบียร์แวนเนี่ยแวนยังไงแอน อะไรอ่ะอุ้ย โอ้ยแดบแดบแดบ เอ้ย เฮ้ยทำอะไรกันนะตอนนี้บ้านน้องเบียร์เนื่องจากอากาศหนาวนะไปเที่ยวไหนไม่ได้ล็อกดาวน์โควิดนี่ตั้งเต็นท์กันที่บ้านเลย
เออเบียร์ไว้ใส่
ปิ้ง marshmallow โอ้ย
เออ เอ้ยไม่ไม่
ทีละไม้ทีละไม้
ไม่ไม่ไม่
อิงอิงพอเดี๋ยวมันกินไม่ได้เอ้ย
เฮ้ยมันต้องกรอบๆหน่อย
เวอร์ไปเขาให้นิดเดียวทำอะไรกันเบียร์กินสดแล้วเนี่ยไม่ย่างแล้ว
นี่เอาแล้วกินได้แล้วเนี่ยอะ
นี่นี่เอาอันร้อนๆมาเบียร์
เบียร์กินอันนี้เบียร์กินอันนี้
ทำแบบไม่กินแบบนี้ก็เลยอร่อย
เราเห็นในหนังฝรั่งนะหนังฝรั่งเขาชอบทำกันเวลาไป camping เนี่ยคือจะมี marshmallow ย่าง
เออเหนียวอ๋อมันก็จะ
เบียร์กินเป็นไงบ้างอร่อยไหม
ถ้ามันทำไมมัน
มันไม่กรอบมันไม่เหนียวมันไม่เหนียวมันไม่
เหนียวอ่ะ
มันนุ่ม
มันต้องกรอบๆลูก
นี่ไฟเราแรงไปนะครับมันคือไฟย่างหมูกระทะตอนนี้
อร่อย ชิมดิไม่ใช่
อ่ะ marshmallow
ร้อนร้อน
ไม่ร้อน
น่ากินมากเลยอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
ชิมก่อน
เอ๋มาก็นั่งกินเลยนะ
ร้อน
มันในนี่เลยนะ
ฮะ
มันยืดละลายเป็นชีสเลยนะ
นะอืมอ่ะให้ย่าให้ย่าย่ากินย่ากินย่าชิมระวังร้อนกินเลย
อร่อยมากเลยอ่ะ อ่ะย่าชิมย่าชิม อืม ข้างในมันจะละลายอ่ะนะ
ข้างนอกมันจะกรอบ
ยืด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 
พอละ
โอ้โหย่าย่าอร่อย อืมนี่ยืดยืดเลยอร่อยอร่อย
อร่อยว่ะ อร่อยอร่อย อร่อย มันต้องข้างนอกกรอบๆ
อืม อืม
ข้างในมันก็จะนิ่มๆอร่อย
เออเราไม่เคยกินอย่างนี้ไงนี่นี่น้องเบียร์มีซอสสูตรพิเศษนะมีช็อกโกแลต โอ้มาแล้วอย่าเยอะไปนิดเดียวอ่ากินเลย
ไหนมาเนี่ยมาเนี่ย
อ่านี่นี่แม่บิ๊กทำบ้างแม่บิ๊กทำบ้างอร่อยไหมอร่อยไหมเยี่ยมเยี่ยมยี่
เบียร์ทำ เอ้ยนี่
นี่ดูแม่บิ๊ก นี่โอ้แม่บิ๊กใส่เยอะรู้ยังแล้วทำไมอ้วน
เอ้ย
หนูอยากกิน
น้องเบียร์แย่งแล้ว
อร่อยเออเออ
โอ้ ง
อืมอร่อย ให้ป๊าป๊ามาให้ป๊าป๊ามา
เออปลาเริ่มหิวแล้วขอทีนึง มันไม่ลงไหม้แล้วที่เตาอ่ะไหม้ยังโอ้ยไหม้แล้วเรียบโอ้ย
เฮ้ยมันพองเฮ้ย
โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันพอง
สวยมากเลยหมุนได้หมุนเอ้ยเหมือนขนมปังเลยอ่ะ
ทุกคนมันพอง เฮ้ยมันน่ากินอ่ะเนี่ย
อ่ากินเลยกินกิน
พอหนูก็พองด้วย
อืม อืมมันอร่อย
เหรอโอ้โหน่ากินมากเลยอ่ะ
อืมมันอร่อยเฮ้ยจริงๆมันอร่อยกว่ากินเปล่าๆอีกนะ
นี่เหรอ
เออมันอร่อยนะ
อืมอืมอืมใช่อร่อยกว่า
เออ อืมอร่อยกว่ากินเปล่าๆกรอบนอกนุ่มในอ่ะ
แม่ จริง
อืม
อร่อยเลยอ่ะ
ยืดยืดของเบียร์กินก็ยืดนะงำระวังไม้นะลูก
แต่เตามันต้องเบา
เอาเอาหมูกระทะไปเก็บไปเรากินแต่ marshmallow พอแล้วเนี่ยอิ่มแล้ว
ๆมันต้องเบาๆ
อันนี้เตามันแรงไป
เตาไฟมันแรง
จริงๆของฝรั่งเขาแค่แบบอิงไม่ให้
อย่างนี้ไงอย่างนี้ไง
เอออย่างเงี้ยเออเขาแค่อิงอิง
ป๊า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 
มันต้องพองๆ
ตอนหนูจิ้มก็ไม่ร้อนเลยนะ ไม่เกินหนูแต่มันยืดเลย
นี่นี่อันอันนี้น่าจะสำเร็จแล้ว
ป๊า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 ร้อน
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่
ใช่ไหมนี้ให้เฮียลองอ่ะเฮีย
เฮียเฮีย
เนี่ยเฮียลองเลยกินแล้วชิมดูอร่อยแล้วแล้วอืม
อร่อย เฮีย อร่อยมากเลยเนาะ
โอ้
อร่อย
มันนุ่มฮะมันนุ่ม
เฮียมานั่งกินด้วยกัน พอง
นี่นี่นี่ดูอันนี้ดูอันนี้
อุ้ยควันขโมงเลยควันขโมงเลยเว้
โอ้ยนี่น่ากินมากเลย
ย อุ้ยควันขโมงเลย
นี่เขาเรียกอะไร marshmallow มัสเมลโล่เผา
marshmallow ค่ะ
สีขาวๆนั่นแหละ
เออให้มันพอง มันต้องอย่าให้โดนตะแกรงนี่เออ
เหมือนว่าหมึกเลย กินค่ะ งาม โอ้ยืดโอ้ย
โอ้ ยยืด
ไม่ต้องกินข้าวแล้วเนี่ยฮะอ่ะ นี่น้องเบียร์กำลังกินอย่างอร่อยอร่อยโอ้ยืดสุดๆ
ยืดยืด
นี่มาแม่ปิ้งกันใหม่แล้วมาแม่ปิ้งกันใหม่แล้วนี่อันนี้พองๆนี่นี่ดูอันนี้ดูอันนี้
เฮ้ยมันอร่อยนะ พองอ่ะ
โอ้อันนี้น่ากินมากเลยพองพอง
ป๊าป๊าป๊าดูนะ
อ่า
หมดแล้วอ่ะเลย
อ่า นี่
แจกชาวบ้าน
เบียร์กินนี่ เบียร์ดูปลาปลากินยืดนะอือหือ
เอาไว้หลบ
อือหือ อือหือ
อันนี้ไวใหม่ใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมีทำไหม
เรียบร้อย เรียบร้อ
บอกแล้วไฟมันแรงมันมีทำไหมเลย
ย เอ้ ย
โอ้ดำนี่มันกลายเป็นอะไรอะภูเขาภูเขาไฟ
ทำการทดลอง สงสัย marshmallow ห่อเดียวไม่พอแล้วมั้งเรียนไม่ว่า
ดูซิมันจะพองยังไงดูสิ
ไฟมันแรง
โอ้ได้แล้วได้แล้วน่ะเห็นไหมเริ่มเกรียมแล้ว
ใช่อันนี
นี่
้
ดูดิดูดิ
สวย
โอ้น่ากินมากเลยอ่ะตอนนี้เราก็เริ่มจะตั้งเตาจิ้มจุ่มแล้วนะโอ
อะไรนะเจ๊หนิง
้จิ้มจุ่มแต้แต้
เจ๊หนิงโภชนา
เฮ้ยแต่มันร้านข้าวต้มแล้ว
เอาเหรอ
โภชนาไอ้นี่มันนะ
ต้องรับก้อย เออเจ๊หนิงรับก้อย นะบิ๊กปิดฝา
ป๊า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 
อ่า
เบียร์
อากาศเริ่มจะมืดแล้วค่ะเนี่ย
เบียร์กินได้แล้วเบียร์
เดี๋ยวเราก็มีเต็นท์ไงเรามีเต็นท์เราไม่กลัวนี่เต็นท์เราอยู่นี่
เบียร์มัชเมลโล่กินได้แล้ว กัดเลยเดี๋ยวมันยืดกัดเลยกัดข้างเด้
กัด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 
กัดข้างเด้ยืดไหม
โอ้
อร่อยอ่ะ
อร่อยสิวันหลังทำอีกนะ
อันนี้เหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอะไร เอ ตอนนี้น้องเบียร์เข้าไปกินในเต็นท์แล้วนะ ยังไม่มืดเลยเข้าเต็นท์แล้วเหรอ สวัสดี
สวัสดีค่ะ เราได้ของขวัญปีใหม่มานะ อันเนี้ย
เป็นเทียน
แรกของขวัญปีใหม่ มันคือเทียนหอม นี่ไง นี่ไง ที่ห้อง
อ๋อ
นี่
every moment เหรอ enjoy it
อืมแทนแทน
ใช่ปะ ไหนหอมจริงป่ะ หอมดูดิ
อืมหอมนะ
อ่ะอ่านอ่ะให้ผู้ชมดมกลิ่นดูอ่ะดมดม
หอมแบบ หอมแบบ หอมละมุนอะ
<laughs>
อะไรอ่ะ
หอมแบบ
เทียนหอมอ่าให้ย่าย่าดมอ่ะ
หอมดอกไม้ หอมละมุนนะ เอาหอมดิ
อ่าย่าดมหอมไหม
ย่าดม
หอมไหม
หอมหอม
อืม
หอมละมุนมาก
อ่ะเดี๋ยวจุดโชว์เดี๋ยวจุดโชว์
เย่ายำเส้นแก้วมากินกัน
โอ้น่ากินมากเลยยำเส้นแก้วป้าอยากกินนะ
อืม
จุดแล้วนะจุดแล้วนะ
โอ้นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุดเทียนอ่ะจุดเลย
จุดแล้วนะ
ยำเส้นแก้ว
อ๋อมันมีสองอันเหรอ มีสองก้าน
มันมีสองอัน
อ่ะให้บิ๊กหมดเลยเนี่ย
หอมหอม
หอมมากเลยน้องๆอะไรอ่ะใจเย็นดิเทียนมันหอมอยู่แล้ว
มันยังไม่ละลายเลยจะหอมได้ไง ให้มันละลายก่อนนี่ไง ถ้าน้ำตาให้เทียมมันละลายเดี๋ยวมันก็จะเริ่มหอมแล้วเห็นไหม สวยด้วย
แพงแน่เลยเนี่ย
นี่ค่ะ
นะ
อ่ะ ตอนนี้เราจะเปิดฝาหม้อทำจิ้มจุ่มกินกันแล้วนะ อ่ะ ลองดู
ว้า
โอ้น่ากินมากเลย
ว หอมมากหอมโหระพาก่อนนะ
อ่ะโชว์นี่ปั๊บหอมละพาอะไรต่อ
เอ๊ผักบุ้งนะคะ
นี่ใส่ผักบุ้ยแม่
ใช่นะคะ เป็นชายนะคะ
อืม
ผักกาดขาวอ้าวเราลืมอะไรรู้ป่ะ
อืม
ลืมหมู
นี่นี่นี่ไข่เราต้องทำเป็นแบบ
อืม
ซอสซอสอะไรนะ เอ็กโอป่ะ เอาไข่มาตีกับซอสน้ำมันหอย
อ่ะ
มันใช่ใช่ใช่
อันนี้นี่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 โอ
ใช่
้
อ่าใส่เท่านี้ไปก่อนนะ
อ่ะตอนนี้ในช่วงที่เรากำลังต้มหม้อจิ้มจุ่มอยู่ เรามีกรรมวิธีการป้อนสัตว์ปีศาจน้อย
เบียร์
ในกรง
เฮ้อ
เบียร์กินข้าวค่ะ
เฮ้อ
เออ
อามเล
ยำ
ย
อ่ะปิดปิดกรงปิดกรง
ปิดปิดปิดเดี๋ยวดูเข้า
สบายมากเลยคนข้างในนะตอนนี้มีเราเจอสัตว์ป่านะ มาอยู่ใกล้ๆเต็นท์เราพันธุ์อะไรไม่รู้อะ
กำลังจะมา
โอ้ มันจะมาแล้ว เราเจอเสือ
อืมมันมาแล้ว
แมวเสือแมวดาวโอ้มันมาข้างหลังแล้ว
ไอ้กล้าก็ไปไหม
มันอ้อมไปแล้วมันอ้อมไปแล้ว
เดี๋ยวมันอยาก
อุ้ย
มันคงอยากเข้าเต็นท์
มันอยากเข้าเต็นท์แล้วเนี่ยดูสิเบียร์
แอบแอบ
แอบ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 
มันอยากเข้าเต็นท์ชัวร์เลย
เบียร์มีเสือมองเบียร์อยู่อะเห็นยัง
ไหนอ่ะ
นี่ไงเบียร์โอ้ แมวเหรอ ตอนนี้เสือแมวดาว
หรอลืมใส่
มันไป
กำลังจะบุกเข้าเต็นท์แล้วนะ
ก็ดี
เสือแมวดาวไปไหนแล้วนะอ้อมไปข้างหลังแล้วอ้อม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 ไปนู่นแล้ว
ดูดูสำรวจกัน
ดูดูสำรวจสำรวจ
ทำอะไร
มาทางนี้เลยค่ะอ้อมตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวก็โดน
นี่ตอนนี้ป๊าป๊าให้ดูวิวเต็นท์เรานะ เห็นทั้งม่อนแจ่มเลยเนี่ยเรามา
ชมวิวชมวิว
ชมวิวชมวิว
เราต้องมาตรงนี้
นี่มาดูของจริง ของจริงอยู่แค่นี้แหละ
วิวเราสวยมากเลย
นี่นี่นี่ โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะโอ้โห เห็นทั้งม่อนแจ่มเลยม่อนวิวงามนี่นี่นี่กินจิ้มจุ่มนะ กับบรรยากาศ เบียร์จะไปไหนลูก
ไม่ไปไหนลูก
เบียร์ระวังตกเขา
เบียร์เบียร์ตกเขาโอ้ยโอ้ยโอ้ยเบียร์
เบียร์
เอ๊ะตกเขาอย่าอย่าลูก
อ้าว อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเบียด
อ้าวเรียบร้อยม่อนแจ่มโดนยึดไปแล้ว
เดี๋ยวตกเขา
เรียบร้อย อ่ะเข้ามาดูข่าวเข้ามาดูได้ จ้าจ้าจ้าตอนนี้ม่อนวิวงามเราโดนน้องเบียร์ยึดเข้าเต็นท์ไปแล้วนะเข้าไป
มาแม่เปิดให้มาเฮ้ย
โอ้ยอย่าโยนนู่น
แม่เปิดได้ไหม
ไม่จ
จะดู iPad โอ๊ยจะดู iPad เดี๋ยวไป
วิวม่อนแจ่มมาอยู่กับน้องเบียร์แล้วนะ น้องเบียร์ยึด iPad ไปแล้วอ่ะเนี่ยกลายเป็นบ้านธรรมดาเลย เสือแมวดาวมาอีกแล้ว โอ้ ก้าก้าเจอตัวอะไรอ่ะลูก หืม ก้า อุ้ยอุ้ยเสือมาเสือมา
เรื่องอะไรเรื่องมัน
อะไรอ่ะ อย่าเป่านะอย่า
ไม่ใช่ happy birthday นะลูกไม่ใช่
เป่า อย่าเป่านะห้ามเป่านะ
อันนี้มันคือเทียนหอมลูก
เทียนนะห้ามเป่า
อ่ามันให้มีกลิ่นบรรยากาศก้าทำอะไรอ่ะ เสือแมวดาวมาอีกแล้ว มาบ่อยจัง อุ้ยตอนนี้เราเจอสัตว์ป่าอีกตัวแล้วเฮ้ยตัวอะไรอะ กระต่ายม่วงเหรอไหนกระดิกหูยังไงกระดิกหู เอ้ยกระดิกข้างนึง เอ้ย เหรอ
ใส่ที่จิ้มไงแต่มันต้องใส่
อุ้ย สองข้างนี่สองข้าง อึดอึด
ป๊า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 นะ
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะมาจากไหนอ่ะ
ป๊าป๊าป๊าดูนะ
เออ ตัวเออ ทำเอออีกข้างหนึ่ง เออ อืมน้องๆนี่ถ้าบีบตรงนี้นะมันเหมือนเป็นเป่าลมขึ้นไป หูจะกระดิก
มันต้องเผ็ดอย่างนี้นะ
ใส่ดีๆก่อนใส่ดีอ่าป้าทำใหม่นี่นะดูนะ
นะ อย่างนี้อร่อยอ่ะ
ดูนะ
ไม่เผ็ด ข้าวคั่วเยอะไป
อีกข้างหนึ่งเบียร์บีบอีกข้างหนึ่ง เบียร์เบียร์เบียร์ป๊าป๊าเจอเสือด้วยมันแอบมองเราอยู่เบียร์เห็นไหมนะ
บ้าน
นู่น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 ตรงราวตากผ้านี่ไง เห็นไหมนะ อุ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะมันจะกินเราไหมอ่ะ ฮะ
แมว
แม่เห็นกล้ามองปะ
หายแล้วอ่ะ
นั่นน่ะตรงราวตากผ้า
เฮ้ย
เอ้ยทำอะไรกันอยู่เหรอ ตอนนี้เราเจอเสืออยู่หลังเต็นท์นะ นอนขี้เกียจอยู่ ท่านอนนี่แบบ โอ้ โอ้สบายจังเลย พิงอ้วนมากเลยอ่ะ แมวไงกล้าอยู่ข้างหลังเบียร์กันอยู่นู่นไปดูเร็ว แล้วเอ๋ มันนอนอ้วนมากเลย ตอนนี้เสือแมวดาวกำลังสำรวจรอบๆนะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ทำไมไม่เหมือนบ้านเราเลย ใครมากางเต็นท์อยู่ตรงนี้เนี่ย ล่าเหยื่อไหมกล้า